สอนหาตังค์ใน ROV ให้ได้เยอะๆแบบนี้ทำกันยังไงไปชม อย่างแรกเลยหลายคนก็อาจจะมองข้ามสิ่งนี้ไปค่ะอะ ไปดูในร้านค้ามันจะมีแพ็ครายสัปดาห์กับแพ็ครายวันเนี่ยแพ็ครายสัปดาห์ค่ะ เราจะเสียแค่เพียง 10 บาทนะคะ เพื่อที่จะได้ skin สีสวยหรือว่าจะเป็นเพชรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหญิงมองว่าคุ้มคุ้มสำหรับสายที่ไม่เติมนะ เพราะว่าเราจะได้มี skin สวยๆแบบเช่าก็เถอะเอามาเล่น อย่างที่ 2 คือแพ็ครายวันนะคะ เราจะเสียเพียงแค่ 1 ไอ้นี่นะคะ 1 เหรียญทองเองนี่เลยนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะได้ลูกแก้วเพื่อนำไปหมุนหาของรางวัลในร้านลูกแก้วประมาณนั้นละในลอตเตอรี่ และที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ นั่นก็คือการขายของค่ะ การขายของในที่นี้คือการขายของเช่าค่ะ พวกเอฟเฟกต์สังหารเนี่ยอันละ 30 แกดูดิ พี่มี 4 อันใช่ป่ะเนี่ยพี่ก็ขายไปเลย 4 อันก็ได้120 เหรียญทองเนี่ย เรามีตั้งเยอะเราก็ขายไปเลยค่ะ ซึ่งเอฟเฟกต์พวกนี้นะคะ มันได้จากที่ GM นะคะ ให้ฟรีในกิจกรรมต่างๆ ที่ว่าแบบเราอาจจะเป็นแบบหมุนบ้าง อาจจะเป็นแบบแลกเหรียญบ้างต่างๆอ่ะ ซึ่งมันมีเยอะมากทุกเดือนทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันเลย ซึ่งเราสามารถหาได้โดยทั่วๆไป ซึ่งเรามีเท่าไหร่นะคะ เราก็กดขายไปเลย หรือว่าอีโมจิไหนที่เรานะคะ มองว่าไม่สวยก็แค่ขายมันไปเถอะอ่ะทุกคนดูนะเหรียญทองของหญิงนะคะ ตอนแรกมัน 410,000 ตอนนี้มันเป็น 411,000 ซึ่งก็ขึ้นมา1,000เหรียญนะคะ หาเหรียญแป๊บเดียวแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสติกเกอร์ต่างๆเอฟเฟกต์นะคะ ได้มาจากที่ GM แจกนั่นแหละจากกิจกรรมต่างๆ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่ามันไม่สามารถขาย rune ได้แล้วเหมือนสมัยก่อน ซึ่งสมัยก่อนนะคะมันสามารถขาย rune ได้แบบก้อนละ 400 อะไรประมาณนี้ ซึ่งสมัยนี้นะคะ rune เขาก็เอามาแจกฟรี และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเล่น 5-5 หรือว่า 3v3 เนาะมันก็จะได้ตังค์เหมือนกัน และนี่ก็จะเป็นวิธีง่ายสำหรับการหาตังค์ใน ROV นะคะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า